สวัสดีค่ะ ช่อง Thaibaisri มีงาน DIY มาแบ่งปันกันค่ะ คลิปนี้จะเป็นการเย็บดอกข่ากล้วยไม้ 3 แบบค่ะ แบบที่ 1 ใช้กลีบเลี้ยง 5 กลีบ ปากกล้วยไม้ 3 กลีบค่ะ ตรงโคนกลีบเจียนตัดแต่งด้วยนะคะ จะทำให้มัดง่ายขึ้นค่ะ ตัดใบตองกว้างประมาณ 2 นิ้ว ยาว 4-5 นิ้วค่ะ พอที่เราจะจับได้นะคะ ใช้ด้านนวลเข้าหาตัว ม้วนให้แน่นค่ะ ใช้เข็มขนาดเล็กค่ะ ใช้ด้ายเดี่ยวหรือด้ายคู่ก็ได้ค่ะ ขมวดปมให้เรียบร้อยค่ะ จับด้ายเป็นบ่วง แล้วคล้องกับงานนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ จับตามมือที่ท่านถนัดค่ะ ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้ค่ะ วางกล้วยไม้ให้สูงขึ้นไปประมาณครึ่งเซนค่ะ แทงเข็มผ่านแกนกลางแล้วทะลุออกกลางกลีบค่ะ แล้วใช้ด้ายมัดค่ะ 1-2 รอบ กลีบถัดไปทำเหมือนกันค่ะ ติดกลีบกล้วยไม้ให้เป็น3มุมค่ะ ต่อไปชั้นที่2ใส่กลีบเลี้ยง เอาด้านเข้มโชว์ด้านนอกค่ะ วางกลีบให้สูงขึ้นไปประมาณ3เซน เฉลี่ยให้ได้5กลีบนะคะ โดยรอบค่ะ ในแต่ละกลีบเราก็เย็บนะคะ แทงเข็มขึ้นกลางกลีบค่ะ ตัดแกนกลางค่ะ ให้ห่างจากด้ายลงมาประมาณครึ่งเซนค่ะ แบบที่สองใช้ปากกล้วยไม้3กลีบ กลีบดอก6กลีบค่ะ ตรงโคนกลีบเจียนแต่งเล็กน้อยค่ะ ม้วนแกนกลางก่อนนะคะ ชั้นแรกทำเหมือนดอกข่าแบบที่หนึ่งค่ะ เย็บปากกล้วยไม้ติดกับแกนกลางทั้ง3กลีบก่อนนะคะ นำกลีบดอกโดยเอาด้านเข้มออกด้านนอกค่ะ วางสับหว่างระหว่างกลีบ ทั้ง3กลีบค่ะ ส่งกลีบขึ้นไปตามความสวยงามค่ะ กลีบชั้นที่2ติดสับหว่างระหว่างกลีบนะคะ อีก3กลีบค่ะ ดอกข่าแบบที่ 3 เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ โดยใช้วิธีมัดค่ะ การวางกลีบเหมือนกันค่ะ ใช้กลีบ 3 ขนาดทั้งหมด 10 กลีบ ใช้สีเข้มเข้าหาตัวค่ะ จับให้เป็นกระพุ้งเล็กน้อย วางให้สูงจากแกนกลางประมาณครึ่งเซนค่ะ เย็บผ่านกลางกลีบทุกกลีบค่ะ ทุกกลีบจับกระพุ้งก่อนนะคะ วางตรงข้ามกับกลีบที่ 1 ค่ะ ต่อไปกลีบชั้นที่ 2 ค่ะ วางสับหว่างระหว่างกลีบ ลดหลั่นลงมาประมาณครึ่งเซนค่ะ กลีบที่ 2 ติดสับหว่างระหว่างกลีบ ลดหลั่นลงมาครึ่งเซนค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราจะมัดก่อนก็ได้นะคะ แล้วเย็บตามทีหลังค่ะ กลีบที่ 2 ติดตรงกันข้ามกันค่ะ กลีบที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ ลดหลั่นลงมาเท่ากันค่ะ คือครึ่งเซน กลีบที่ 3 วางสับหว่างระหว่างกลีบที่ 1 กับกลีบที่ 2 ค่ะ กลีบที่ 4 วางตรงข้ามกับกลีบที่ 3 ค่ะ กลีบชั้นที่ 3 วางสับหว่างระหว่างกลีบค่ะ ลดหลั่นลงมาครึ่งเซนค่ะ กลีบที่ 2 ของชั้นที่ 3 วางตรงข้ามกับกลีบที่ 1 ค่ะ กลีบที่ 3 วางสับหว่างระหว่างกลีบที่ 1 กับกลีบที่ 2 ค่ะ กลีบที่ 4 วางกลีบตรงกันข้ามกับกลีบที่ 3 ค่ะ วิธีการเย็บดอกข่าแบบนี้จะทำให้ดอกข่าเราไม่หลุดค่ะ เวลานำไปใช้งาน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ